สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ชีวิตเปี่ยมล้นกับผม ศาสนาจารย์วเรศราชรักษ์ รับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรสะพานเหลือง นะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับ เราก็จะ พูดถึงเรื่องของเสรีภาพในพระเยซูคริสต์ครับ เราเคยอ้างเสรีภาพเพื่อจะทำในสิ่งที่ผิดไหมครับ บางคำถามนะเราจะถามว่า เอ๊ะคริสเตียนดื่มเหล้าได้ไหม ในบัญญัติสิบประการไม่มี ทำสิ่งนั้นได้ไหม ในกฎบัญญัติไม่มี อันนี้เรามีคำตอบไหมครับ เราจะคิดยังไงกับสิ่งเหล่านี้ เรามาดูด้วยกันในพระธรรมกาลาเทียนะครับ บทที่ห้า ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สิบสองครับ
กาลาเทียบทที่ห้า ข้อที่หนึ่งถึงสิบสอง
เพื่อเสรีภาพนั้นเอง พระคริสต์จึงได้ทรงให้เราเป็นไท เพราะฉะนั้นจงตั้งมั่น และอย่าเข้าเทียมแอกของการเป็นทาสอีกเลย นี่แน่ ข้าพเจ้าเปาโล ขอบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านยอมเข้าสุนัต พระคริสต์จะไม่ทรงเป็นประโยชน์อะไรให้แก่ท่านเลย ข้าพเจ้าขอย้ำให้ทุกคนที่ยอมเข้าสุนัตทราบอีกว่า เขาถูกผูกมัดให้ประพฤติตามธรรมบัญญัติทั้งสิ้น ท่านทั้งหลายที่ปรารถนาจะถูกชำระให้ชอบธรรม โดยธรรมบัญญัติ ก็ถูกตัดขาดจากพระคริสต์ และหล่นจากพระคุณไปเสียแล้ว เพราะว่าโดยพระวิญญาณและความเชื่อ เราก็รอคอยความชอบธรรมที่เราหวังว่าจะได้รับ เพราะว่าในพระเยซูคริสต์นั้น การเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่เกิดประโยชน์อันใด แต่ความเชื่อ ซึ่งแสดงออกเป็นการกระทำด้วยความรักนั้นสำคัญ ท่านกำลังก้าวหน้าไปด้วยดีอยู่แล้ว ใครเล่ายับยั้งท่าน ไม่ให้เชื่อฟังความจริง การชักชวนอย่างนั้นไม่ได้มาจากพระองค์ ผู้ทรงเรียกท่านทั้งหลาย เชื้อเพียงเล็กน้อย ย่อมทำให้แป้งดิบฟูขึ้นได้ทั้งก้อน ข้าพเจ้ามีความมั่นใจในตัวท่าน ในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ท่านจะไม่มีความคิดอย่างอื่น แต่ผู้ที่มารบกวนท่านนั้น จะเป็นใครก็ตาม จะต้องได้รับโทษ พี่น้องทั้งหลาย ถ้าข้าพเจ้ายังเทศนาให้เข้าสุนัต เหตุใดข้าพเจ้ายังคงถูกข่มเหงอยู่ กางเขนก็ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป ข้าพเจ้าอยากให้คนเหล่านั้นที่รบกวนท่าน ตอนตนเองเสียด้วย
ครับในพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโล พยายามจะให้ชาวกาลาเทียได้เห็นถึงการมาของพระเยซูคริสต์การไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัตินะครับหรือการตกเป็นทาสของธรรมบัญญัตินะครับอาจารย์เปาโลก็พูดถึงเสรีภาพนะครับชี้ให้เห็นว่าเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าเรามีเสรีภาพที่เราจะทำสิ่งใดก็ได้ อย่าให้เราที่จะเข้าไปเทียมแอกในนี้พระคัมภีร์บอกว่าเทียมแอกกับการ เป็นทาสของธรรมบัญญัติเหมือนเดิมนะครับอาจารย์เปาโลก็ยังต่อว่า ชาวกาลาเทีย นะครับในนี้เรื่องของการถือธรรมบัญญัติมากเกินไปนะครับเราจะเห็นมีอยู่หลายประการนะครับที่ชาวกาลาเทียพยายามจะทำก็คือเรื่องของการพยายามรอดโดยการรักษาพระบัญญัติหรือรักษาบทบัญญัตินั้นนะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้า พยายามอย่างนี้โดยการที่ยึดบทบัญญัติ เพื่อจะนำไปสู่ความรอด พระเยซูคริสต์ก็ไร้ความหมายหรือการมาของพระเยซูคริสต์ก็จะไม่มีความหมาย ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า แยกกันเลยนะครับ นั้นพระเยซูคริสต์จะมาเพื่ออะไร นะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของการเข้าสุนัตนะครับ พวกลัทธิ นิยมยูดายก็จะเน้นเรื่องของการมาเป็นยิวก่อนไม่ว่าคนต่างชาติที่จะ เป็นคริสเตียนก็ต้องมาเข้าสุนัตหรือมาเป็นยิวก่อน แล้วจะได้รับความรอดนะครับแต่อาจารย์เปาโลพูดถึงว่าการเข้าสุนัตนั้นก็เป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับ เหมือนปัจจุบันนะครับที่เราทั้งหลายก็ ที่เป็นคริสเตียนเราก็รับเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราก็รับบัพติศมาฉะนั้นการรับบัพติศมาก็เป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับแต่การรับบัพติศมาจริงๆก็คืออยู่ภายในชีวิตของเราที่รับโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และรับด้วยไฟนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า หลายคนก็มาเคร่งครัดกับการรับบัพติศมาเหมือนกันนะครับในปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นว่าเอ้ย จุ่มหรือพรมดีหรือจะ เอายังไงพรมหรือราดดีหรือยังไงดีนะครับโอ้มีมากมายนะครับเราก็มาเคร่งครัดกับเรื่องเหล่านี้มากเกินไปนะครับบางทีคณะนิกายต่างๆพยายามเน้นย้ำนะครับแต่เราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับอยากให้พี่น้องได้เข้าใจนะว่าเอ๊ะทำไมที่นั่นจุ่มทำไมที่นี่พรมหรือที่นั่นราดทั้งน้ำนะครับแต่อยากจะให้เราทั้งหลายได้เข้าใจถึงจุดประสงค์สำคัญของการรับบัพติศมานะครับก็คือการเข้าสู่พันธสัญญาของพระเจ้าไม่ว่าเราจะพรมหรือจะจุ่มนะครับก็เป็นการชำระเป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นไม่ได้อยู่ที่ในใจของเราฉะนั้นถ้าใจของเราไม่ได้เชื่อในพระเจ้าต่อให้เราจุ่มทั้งตัวเราก็จะไม่ได้รับความรอดเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวเหมือนเรื่องของการเข้าสุนัตนะครับก็เป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับอยากให้เราได้เข้าใจหลักสำคัญในจุดนี้นะครับนั้นบางคนบอกว่าการเข้าสุนัตเนี่ยทำเพื่อให้พระเจ้าเป็น พอพระทัยนะครับให้พระเจ้าพอพระทัยแล้วก็เพื่อความรอด ด้วยการพยายามทำในสิ่งเหล่านี้นะครับแต่อาจารย์เปาโลพยายามเน้นบอกว่านี่มันคือเป็นเพียงสัญลักษณ์นะครับ ให้เราใส่ใจตรงในความเชื่อ ของพระเจ้ามากกว่าเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ ยิ่งเราทำด้วยตัวเองอย่างนั้นนะครับก็ทำให้เราแยก ความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้นโดยที่เราไม่พึ่งพระเจ้าเลยเราพยายามทำตามธรรมบัญญัติแต่การมาของพระเยซูคริสต์นั้นทำให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าพึ่งใน การช่วยเหลือของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ สิ่งต่อไปก็คือเรื่องของ การได้รับความรอดโดยความเชื่อนะครับไม่ใช่ด้วยการกระทำนี่อาจารย์เปาโลเน้นอีกอย่างหนึ่งนะครับให้กับชาวกาลาเทียนะครับบอกว่าผลของการ รักผู้อื่นนะครับและก็รักพระเจ้านี่คือผลของความเชื่อนะครับไม่ใช่ว่าเราพยายามทำนะพยายามพยายามจะรักแต่ใจเราไม่ได้รักเขาไม่ได้อยากจะช่วยเหลือแต่เราพยายามนะครับอย่าให้เราทำอย่างนั้นแต่ให้เรามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเราจะถามตัวเองว่าเอ๊ะกฎระเบียบมีหรือเปล่าสำหรับการช่วยเหลือการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ แต่อยากให้เราได้คิดถึงว่า ถ้าพระเยซูคริสต์อยู่ พระเยซูคริสต์จะทำอย่างไรนะ What would Jesus do นะครับนั่นก็เช่นเดียวกันในชีวิตของเราเราจะไปซีเรียสกับกฎมากเกินไปโหนี่ไม่ได้นั่นไม่ได้นะครับเราจะเห็นตัวอย่างเรื่องของชาวสมาเรียใจดีใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าการช่วยเหลือคนบาดเจ็บเนี่ยปุโรหิตหรือเลวีเรา เขาจะคิดถึงกฎระเบียบเอ๊ะถ้าไปแตะต้องศพหรือแตะต้อง เลือด คนเหล่านี้จะเป็นมลทินนะครับก็เลยเลี่ยงการช่วยเหลือนะครับแต่พระเยซูคริสต์บอกว่า ก็สามารถช่วยได้นะครับนั้นชาวสมาเรียซึ่งไม่ค่อยถูกกับคนยิวอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้ยึดถือกฎอะไรเห็นไหมฮะไม่ได้ยึดถือว่าโอ้ชาวสมาเรียกับยิวนะเป็นศัตรูกันไม่ถูกกันเขาไม่ได้คิดนะครับเขาคิดถึงความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วยินดีที่จะ เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ยังให้ค่ารักษาต่างๆอีกมากมายเห็นไหมถ้าเราไม่ยึดติดเป็นปุโรหิตถือว่าผิดกฎก็จริงนะครับแต่เมื่อแตะต้องแล้วเป็นมลทิน ก็สามารถไปชำระล้างบาปได้นะครับล้างมลทินได้ แต่ ปุโรหิตไม่ทำเพราะว่ากลัวเป็นมลทินนะครับนี่ก็เราจะเห็นว่า นั่นคือบัญญัติแต่ถ้าเรามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเราก็จะรู้สึกว่าการมีความรักกับพี่น้องไม่ว่าเขาจะเป็น ศัตรูหรือเป็นใครก็ตามเมื่อเขาต้องการการช่วยเหลือก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเห็นว่าผลของความเชื่อหรือการเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นอย่างไรถ้า ยึดบัญญัติก็จะเป็นอย่างไรนะครับนั้นความแตกต่างนะครับก็จะให้เห็นถึงความรักความเชื่อเนี่ยสำแดงออกมาโดยความรักนะครับรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแล้วก็รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดของเรานะครับสำหรับพระธรรมตอนนี้ก็อยากจะให้ บทเรียนแก่เราทั้งหลายนะครับในตอนท้ายอาจารย์เปาโลยังได้พูดถึงว่าเอ๊ะชีวิตของเราดำเนินมาด้วยดี ทำไมมาติดขัดเห็นไหมอาจารย์เปาโลยกตัวอย่างในพระคัมภีร์นะว่าเราเหมือนเรากำลังวิ่งนะครับแต่มีอะไรมาขัดขวางเราไว้นะครับฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็พูดว่าชาวกาลาเทียเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาดำเนินชีวิตมาด้วยดีนะครับเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้ามีความเชื่อมีความรักซึ่งกันและกันช่วยเหลือแม้กระทั่งอาจารย์เปาโลที่เจ็บป่วยอยู่แต่บัดนี้ความชื่นชมยินดีเขาก็หายไปการช่วยเหลือเขาก็ไม่มีเห็นไหมมีอะไรที่ทำให้การดำเนินชีวิตคริสเตียนติดขัดไปเพราะว่ามีลัทธิเทียมเท็จหรือมีคำสอนที่ผิดๆแล้วก็การเบี่ยงเบนความเชื่อไปยึดติดกับบทบัญญัติมากเกินไปนะครับนั่นอาจารย์เปาโลบอกว่าให้กลับมาณจุดเดิมในความเชื่อเดิมณวันแรกที่เราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ให้ชาวกาลาเทียได้คิดถึงจุดนี้ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราต้องคิดถึงจุดนี้เหมือนกันว่าเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่เพื่ออะไร อาจารย์เปาโลบอกว่าการมีชีวิตก็อยู่เพื่อพระคริสต์การตายก็ได้กำไรเห็นไหมนั้นเราต้องมีชีวิตอยู่ โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้ามีสิ่งใดให้พระเยซูคริสต์เจ้านั้นนำพาชีวิตของเราสำแดงความรักของพระเจ้าเราจะไม่ต้องถามว่าเราควรจะช่วยเหลือหรือเราควรจะทำสิ่งใดแต่เราต้องคิดว่าถ้าพระเยซูอยู่ณจุดนี้พระเยซูจะทำอย่างไรนะครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่อาจารย์เปาโลได้สอนให้ชาวกาลาเทียได้เข้าใจถึงเสรีภาพ ในพระเยซูคริสต์เจ้าการไม่ได้เป็นทาสของกฎระเบียบต่างๆหรือบทบัญญัติต่างๆแต่ให้ อยู่ใน รากฐานความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า นั้นสำแดงออกโดยความรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิด ขอพระเจ้าเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่จะไม่ยึดติดกับกฎระเบียบต่างๆเมื่อผู้คนมีต้องการการช่วยเหลือที่จะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้เข้าและพร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นแบบอย่างแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนทั้งในความรักในการช่วยเหลือขอพระเจ้าเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายประทานใจที่เมตตาประทานใจที่ช่วยเหลือให้เสรีภาพที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีในพระเยซูคริสต์เจ้านั้นก็เพื่อพระเจ้าเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อ้างเสรีภาพเพื่อจะทำใน สิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าอธิษฐานขอฝากเข้าทั้งหลายทุกคนที่จะอยู่ในทางของพระองค์อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่าให้เขาทั้งหลายต้องตกอยู่ในคำสอนที่ผิดๆเลยแต่ให้เขาทั้งหลายได้อ่านพระวจนะของพระองค์ให้เข้าใจและก็เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า และอยู่ในทางของพระองค์ในพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน